นางรำของเรานะฮะ วันนี้เละไปหน่อยเพราะว่ากว่าจะถึง นี่นะครับนี่นางรำของเรานะฮะ เรามีประเพณีวัฒนธรรมครับ วิเชียรบุรีที่รักนะครับผมก๊อฟพงษ์วัฒน์ศิลปินจากบ้านคนเพลงเรคคอร์ดนะฮะ วันนี้กลับมาบ้านเกิดเยี่ยมภูมิลำเนานะครับ แล้วก็มาร่วมงานบวงสรวงพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ นี่ดูนางรำ เป็นไงนะฮะ มีขบวนแห่นะครับ นี่ฮะ เรามีประเพณีที่ยาวนานและ นะครับมีวัฒนธรรมให้ลูกหลานได้สืบทอดกันนะครับ อันนี้แน่เนี่ย นะครับ อาจารย์นะครับเป็นผู้ดูแล ลำของน้องๆนะฮะ นี่ดูสาวๆนี่เป็นไงนะจ๊ะ ครับคนเยอะมากครับที่นี่นะครับ ถนนคนเดินวิเชียรบุรีนะฮะ เราอยากให้รู้ว่าเรามีตำนานนะฮะแล้วก็ มีวัฒนธรรม เรามีพี่อพปรดูแล ความสะดวกและปลอดภัยนะครับ ท่านรองกิ๊กสมสุขนวลสาลีนะครับวันนี้จัดงานได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ ยังไงก็เป็นส่วนหนึ่งผมก็พงวัดได้ มามีโอกาสได้นี่มาแล้วเสริมทัพแล้วจ้าคนนี้ อ่ะ นี่ไง ของอย่างนี้โดนลุมสกรรมนะคนนี้นะ เพราะเธอเลิศมาก เธอโดนลุมสกรรมเธอมาแล้ว เนี่ยจัดหนักกันไปเลยเนาะ อันนี้เป็นไงล่ะวันนี้เอาว่าไปนะฮะ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ